มาแล้วครับผม รอบสุดท้าย เอาครับ เอา รุ่นนี้บ่มีตัดคะน้าเด้อครับ ของแท้ครับ โอ้ครับ เก้าการไฟฟ้าครับผม โชเฟอร์ เบิ่งเงารถครับ
เด็กกองนึงคือบ่เอาใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เข้าหรือว่า ไม่ยังเนี่ย
เออ ได้ยังเอาเข้าดอก ครับ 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 นี่โชเฟอร์หม่งของแท้ครับผม
ก็เป็นกระสอบ เพิ่นจะไปว่ามันนั้น
อ้าว บ่ขับซ้ำ โอ้ย
ใจเย็น เบิ่งดูเหื่อ เฮ็ดงานมา
เหื่อว่านะ โอ้
ธรรมดาต้องได้เซาเมื่อยได้เฮ็ดงานมาเนี่ย
ธรรมดาเด้
กันโซ่น้ำก่อนแล้ว โซ่ดักไว้เลย ย่านหมอ
บ่
ย่านหมอเมื่อย
นี่ครับ
มองๆ มา เออ เห็นรถแดงนั่นล่ะ
กายจุดล้อม เอา กาย มันกาย กาย เอา เบรกบ่อยู่ เอาล้อหลังลงไปเลย ว้า ดีฮะ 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 ดีฮะ
ไว้ไหนดิ
นี่ครับ เอ้า นี่เบิ่งโชเฟอร์มงนี่ครับ นิ่งเป็นนิ่ง
โอ้ จีกนะ จีกสลากนะ กันไปกัน กันบ่จีกนะ
โอ้
อย่าเผา
สิฟังไผ
ขึ้นมาดิ
สิฟังไผ
พอ พอ มันบ่ได้ บ่ได้
ฝนก็ตก
ขึ้นล้อ ขึ้นล้อ
พอ มันไหลสักวัน มันบ่ได้จังหวะ เออ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้นอีก
บ่ขึ้น บ่ขึ้น
ขึ้นอีก ขึ้นอีก
ขึ้น บ่ขึ้น
ขึ้นอีก
บ่ขึ้น
ขึ้นอีก ไปตรงเลยมานี่ ไปตรงเลยหำ
บ่ได้ บ่ได้
ไปตรงเลย
บ่ได้
ตรง ตรงอย่างเดียว
เอาเลย เลย ใครแล้ว ได้แล้ว
ไปตรง
บ่ได้
เสือต่อนะ
บ่ได้
ไปตรง
บ่ได้
ไป ไป
บ่ได้
พอ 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 พอ
เอาเข้ามานี่
เอา มอด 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 มอดเลย
ถอยเข้าไปอีก ถอยเข้าไปอีก
เอาเข้าไปเลยบ่
บ่เอาละนี่นะ บ่เลยละ คันเลยก็กองเข้าก็ได้
บ่ขนลงก็ได้นี่
ฮะ
เป็นหยังจังบ่ขนลง
อ้าว เขาเจ้าสิตีอยู่
นะ เป็นหยังบ่ขนลงก็ได้
เจ้าสิตีอยู่เนาะ
ยังบ่แล้วจะพานาง นี่ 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 นี่
บ้า ผ่านแล้ว
บ้าเข้าแท้ๆ ได้นี่ เต็ม
บ่แล้วก็ไผขน
นี่เด้นี่
ค่อยจัด
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นบ่คนๆ เนี่ย นี่เห็นบ่เนี่ย โอ้ย ไลฟ์สดให้แน่ มงมง โอ้ย กล้องมาเนี่ย มง โอ้ เอา
ไอ้ เอาจักภาพมานะ
โอ้ เบิ่ง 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 เบิ่ง
ทางเรือเขาเห็นไก่เนาะ
โอ้ ถ่ายคลิปอยู่
เลี้ยงไว้คือไก่
โอ้ เหยียบตัวทีบเถอะเนาะ
ยินบ่ ยามอยากตีก็เปิดซุ้มแล้วก็ตีโลดเนาะ
โอ้ย ก็แบบนั้นเลยครับ
นี่เด้อครับ เฮ็ดแล้วเด้อครับ เด้อ โอ้ เบิ่งเอาบาดนี้ เบิ่งเอา โห ของแท้เด้อครับนี่
เลี้ยงไว้คือไก่เนาะ
รุ่นนี้บ่ต้องขังซุ้มก็ได้
โอ้
ตีก็เปิดซุ้มแล้วก็ตีเลย
ของแท้เด้อครับของแท้นี่ นี่
คังก็จะคังใกล้ตัวเมียได้คังซุ่มมา
นี่
อย่างเดียวได้
โอ้เข้าอยู่กองนี่ประมาณ100กว่าเพิ่นคนผู้เดียวเด้อครับนี่ เบิ่งเด้อครับนี่เด้อ
โอ้
เมื่อกี้นี่เพิ่นประสบผลสำเร็จแล้วเอารถไถขึ้น
ไปวันไปแบบนี้ สียามใดก็สีเนาะ
โอ้คือยางดูเถอะเนาะบาทนี่
จะกินยังสีก็ได้เนาะแต่ละวัน
น้ำหนักลงคักบาทนี่เสือเบิ่งเอา
มันพวกพวกกินก่อน
โอ้มงมาคนสวยเลยได้เนี่ย แดงแดง เอาผู้เดียวหรือว่าแดงเนี่ย
เอาที่เต้ามา
โอ้โห คายแท้ๆกันเบิ่งบาทเนี่ย
คายมันแห้งเบิดมือคาย
เอามงแก้คายให้หมอนะ
เอาไว้ในห้องแบบในหัวอะไร คันบ่มีปวกเนาะลงน้ำยา
ไอ้ตะวันบ่ทำไอ้ผล เบิดละบ่ดูเนี่ย
เบิดละ
เบิดละเด้อครับเบิดละเบิดละ เอาบาดนี่ โอ้มันเห็นสัตว์แต่บ่เอาลงตัวทีบเด้อบาดนี่โอ้บ่ไหว
โอ้คันคัน โอ้คายดิ
ไอ้ตะวัน
อิ่มร้อย
เจ้ายังมีผมเจ้าบ่ซ้ำไอ้ผล ไอ้ผลนี่พวกแยงไว้เลยในหลังของหมูแล้ว
ต้อง190พอแล้วว่า
พี่กายนี่แหละมันจะขึ้นกันจะเอาหัวไปล้ำก็ไปล้ำบ่ได้มันสิผ่านเข้านะ
ไว้ตรงหน้า
บ่ตีจักเทื่อเลย โอ้แน่นอนขนาดไอ้ผล
อย่างนั้นเหรอ
ไอ้แถวพุ่นมือจะขนเหรอแถวพุ่น
เออเอาซุ่มนี่ก่อนซุ่มเนาะ
ทางหน้าทางหน้าเอาอยู่บนทางหน้าเนี่ย
โอ้ซุ่มนี่มันแห้งเลย
ตัวนี้แม่เนี่ย ตัวนี้แม่ทางหน้าเนี่ย
เออเอาหมดแล้วซุ่มนี่จุด
รสหวานรับประทานง่ายโอ้
ยังอีกอยู่ได้
เอาครับ
เพราะว่า
โฮมลานโฮมลาน
เฮ็ดใดสิพ่อก็บอกขึ้นสู่หลังคา
มือน้ำกัน โอ้ได้การ โอ้ชุลีทอด ต่อสอสุราครับหัวหน้าทีมงาน
ซุ่มนึงมันอันแล้วก็ฟ้าคำไถโอ้ซุ่มไถก็ไถด้วยเนาะ
ให้เดียวให้ง่ายนี่ละ
โอ้มันแล้ว
ฮะ
มัดแล้ว
ส่งให้น้อยให้ดิ
ตัวมัดอีพ่อยังว่าบ่เอาตัวหากะมัดนะ
เออหากมัด
แล้วตัวให้น้อยนี่ไหมให้ที่กับ
เอ้ยหากะมัดนี่
ผู้สักกุกแดง หากเกี่ยว
พวกแดงยังบ่ได้มัดได ยัง
เออ
มัดฮอดหลังเฮือนนี่
เออเออเอาซุ่มนั้นละ
ก็แม่นเบิดแล้วสะเอาตัวมัดแล้วนี่
กำแพงเนี่ยเอาอยู่บ่เนี่ย
แม่นเบิดเอาเบิดน่ะ
มันหากะ
ตั้งแต่หลังเฮือนโห
มันเกี่ยวหลายนึงละสองสาม
โอ้ โห สเปนได้มื้อนี้สเปนนะ
โอ้ยมันแห้งเลยฟ้าตา
สเปนไปได้มื้อโทรศัพท์ไผนี่
จักมันเปียกแล้วเข้าว่าหั่น
นี่ตัวแม่นมื้ออื่นบ่ว่าน้ำเฮาในกระมังครับ
บ่บ่แม่นมื้อนี้บ่นี่
ครับ
แล้วมันมีอ่ะเนี่ยมันโค้งนี่
แม่นยังบอลโลกบ่
บ่สเปนได้มื้อ
บอลโลกบ่
เดี๋ยวเบิ่งเอาเบิ่งเอา มันนะครับบ่ได้เบิ่งเทื่อ
ให้กูแดงน้ำกูยังบ่ได้แห้ง มีปลาย
มันโค้หรือวะ
โอ้กุ้งอยู่สะกันเด้อหมู
ใช่
โอ้คันซ้ำเจ้าสีเฮ็ดอัน
โอ้
ลง YouTube นี่ไหวอุ้ย
300อุ้มเลย
ฮะ
คันขาย
เฮ็ดหยัง
กุ้งนี่นะ
โอ้บ่ยังบ่ได้ตัดต่อคลิปเมื่อกี้นี่ยังบ่ได้ที่ไปใส่อยู่นะ
ใส่กุ้งนี่ บ่ไปใส่อยู่อันสายตัวเหรอวะ
เออก็เลยจังเฮ็ด
ครับ
บ่เทศอย่างว่า
หาคอนเทนต์อยู่บ่มีคนร่วมคอนเทนต์นี่เนาะ ไปผู้เดียวบ่ม่วน
เอาหมงนี่ ก็ซื้อขวดใหญ่หนึงกับพ่อเนาะหมงเนาะคอนเทนต์ลุงเนาะ
ว่ามันต้องนั่นแหละหมู่เนาะต้องใช้ตะเวนเนาะแบบนั้นเนาะ
แม่น
โอ้
ดึกๆมา
โอ้
โครเอเชีย
เอาขึ้นมาก้อย
ยใส่พอเครื่องชั่วโมงหยังอยู่สะ
โครเอเชียเสมอ โอ้สเปน2-0ละโอ้เยอรมันเยอรมัน
มันโอ้ฝนตกแห้งอยู่เลยนี่บ่ได้ว่าคอยเลย
เยอรมันเฮ็ดญี่ปุ่น
มื้อนี้บ่
มันให้มัน
เดี๋ยวนี่
อันนั้นก็
อ่าน
5 ทุ่มในสเปนครับคอสตาริกาเนี่ย
เอเชียเฮาผู้ใดเข้าแน่ไอ้ตัว
โอ้
ซาอุอะเด้
ซาอุกับไผ
ซาอุอิหร่านนะดิ
ญี่ปุ่น
อิหร่านเสมอครับ
ญี่ปุ่นยังเตะยังบ่เตะ
ฝนตกครับโอ
เตะกับ
แพ้
เกาหลีเด้
้ยขนข้าว
เนาะแพ้อังกฤษเนาะ
เกาหลีได้ไปอยู่วะ
ใส่ฝนพี่น้องเอ้ย
ได้ไป
บ่เอาก็สี่ทีมหนึ่งด้วยเอเชียเฮา
โทษแล้ว
เออ สเปนเตะ5 ทุ่มเยอรมันเยอรมัน เยอรมันเฮ็ด2หน่วยล่ะ ได้เงินแล้วเนี่ย
หิวข้าวได้กินข้าวก่อนไหม
กินข้าว แล้วเลยนะ พอแล้วครับ
โอ้
โอ้ย
0383คันเว้าอยู่ว่ามีศูนย์ว่ะ
นี่ครับ
เออ คันเว้าอยู่ศูนย์มีศูนย์มีศูนย์บักแดงเพราะว่ามีว่าบ่ได้ศูนย์บ่วะ
ออกหยัง ออกหยัง
0383นี่มาอีกแหละ เมื่อนั้นตัวซื้อหยัง81
8138บ่เป็นหยังวะ
8183ออกเลย 82เนาะ
เออ เออ
โอ้เป็นบ้าครับผมซื้อ
ซื้อเลขอันง่ายแฮงเต็ก อันเองซื้อ ไอ้640บัดนี้เองซ้ำในเลขนะ464เป็นละลายโพดเองซื้อ640
เอา
กับ
6446หรือเปล่า
409เองตัดออกเองเอาเลยตัดออกมันหลายโพดเองตัดออก
เออ นั่นแล้ว มันสิลายแบบไหนอัน
บ่ายหลายตัวเองสลับไปเลยไงสลับมันเป็น2ตัวไปเลยเลข3ตัว
นั่นแล้ว
409แล้วก็
กะ
640
6446 0440 6006 วะ
เออแล้วก็อันนี้40990 4994 นะ
เออตัดเออมันสิถือตัดออกเลยหำ
เออบ่อยากซื้อ ความหมายบ่อยากซื้อหลาย
เฮาอยากหัว
คือกันนี่ล่ะบ่ได้กลับเลขตัวเดียว
เฮาจะหัวแต่เล็กคู่เอ็นนั่นแหล้วเพิ่นว่าบอกเฮาซ้ำเอาในนี่ล่ะเพิ่นว่าบอกให้เฮาซื้อ
ทะเบียนรถมันนะวะ
เออ บ้านเจ้าของก็บ่ซ้ำแล้วบ่
เจ้าละทึกวะ
เอาซื้อเฮาก็เฮาซื้อตรงๆเนาะ เลขทะเบียนรถเนาะ463บอกคือ4นี่ล่ะ436 463
คันไฟ อยากตีแล้วบอกเขามาเลยบัดไฟมักตี
แม่ไผเห็นลอตเตอรี่อัน009กับ709เอาไว้ให้หน่อยเด้อ
เอออยู่ในไว้อยู่ตรงไหน
เอาแบบไหนอยากได้แบบไหน นี่เขาส่งมาให้อยู่นี่
009กับ709 รับไม่อั้น
ผู้ใดสิเอา
ใครสิเอามานี่
เองนี่ละ
โอ้ยเอา
จ่ายสด
ดำ
ฮะ
เอาอยู่บ่นี่เข้าก็ยังบ่ได้นี่ไม่จะไม่ได้ดำไหม
โอ้ยซ้ำ 140โอ้ยนี่เลขลาวซ้ำนั่นเนาะ
ดำ จัดให้ไม่อยู่บ่นี่
บอเอาไอ้นี้
คือตาเฮ็ดหู
มีหาวไม่อั้นมี
นี่มาเบิ่งนี่
คนแบบ
กี่ใบเอาหมด
นี่
เราต้องเว้ารวยลายไป
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดมีคำมีอ่ะเอานี้มาเถอะ
เออบ่เว้าเจ้าเอาหมดแล้วเจ้าบ่เลือก
เบิ่งอันนี้เอา
นี่เดี๋ยวอยากได้แบบไหน
โอ้สิโอนให้เลยครับ
บ่แล้วนี่เดี๋ยวนี่
009 709
ให้โอนให้ชื่อเจ้าละโอนให้
09 บ่เด้อนี่
เออ 009แล้วก็709
อ่ะ
09มันอยู่หน้าไหนของเขา
โอ้ผลไงว่าเสียหัวล้านนะบัดนี้
09
เอาเลยมีตัวใดเอาเบิร์ดข้างเขาได้
เมาสปอร์ตแต่ว่าอายข่อย
เอาคือบ่มีหลักศูนย์ซะบ่หมู่
บ่มีก็บ่ได้เงินเองแล้วเจ้า
โอ้ บ่มีเดี๋ยวดำเลย
โอ้เอาซ้ำนี้เลยครับฝนตกแห้งนะครับนี่ย้อยเลยหมู่ครับโอ้
เข้า เข้าไปกินอยู่เฮือนน้อยพุ่นก็ได้มันฝนตกอย่างเงี้ย
เอาครับ
มัน
คลิปเข้าโฮมลานกับคลิป2ครับตัวนี้ครับเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
เขาก็บ่มีหน้าศูนย์ซะ
แต่คนรถไถแต่ตอนนี่บ่ได้เมื่อยป่านนี้เลย
ฝนตกครับ
คือละ80มา
เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วสิฟ้าฝนเข้าซอยเพิ่นครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับผม
ใส่ร้อยอยู่เฮ้ย นี่จะร้อยบ่
โอ้แล้วละหมู
สวัสดีครับ
หมูแล้วละหมู